สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมตัวปั๊มซูเปอร์ซูเปอร์ปั๊มกันนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่คือน้ำเข้าแล้วก็ลูกปืนแตกนะครับ แต่ว่าต้องถอดให้ถูกวิธีนะครับ เรามีอะไรทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดน็อตกันก่อนเลยนะครับ ที่หัวปั๊ม เริ่มต้นนะครับ เราก็ถอดตัว head ปั๊มออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูลูกปืนนะครับ มันจะมีตัวลูกปืนนะครับ ในส่วนตัวลูกปืนแล้วก็ตัว
ลูกเบี้ยวลูกเบี้ยว
ลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับ ในส่วนของลูกเบี้ยวเนี่ยนะครับสำคัญมากต้องถอดให้ถูกวิธีนะครับ ถ้าเราถอดไม่ถูกวิธีมันจะแตกแล้วมันก็จะเสียเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการใส่ตัวดูดลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูดลูกปืนออกกันนะครับ ก็ หมุนนะครับ เพื่อดูดลูกปืนออก อ่ะโอเค ตอนนี้เราดูดลูกปืนออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะลูกปืนออกมานะครับ เพื่อเอาลูกเบี้ยวออกมานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเอาลูกปืนออกมานะครับ ตอนนี้เราได้ลูกเบี้ยวออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทาจระบีสักนิดนึงแล้วก็ใส่ลูกปืนตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ตัวลูกลูกเบี้ยวพร้อมลูกปืนนะฮะ เดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปที่ตัวมอเตอร์นะครับ แกะออก ตอนนี้เราใส่ตัวลูกปืนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราทาจระบีแล้วก็ใส่ตัวเฮดปั๊มกลับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราใส่น็อตขันน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวมาเทสกันนะครับว่า ใช้ได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราลองเทสไฟดูนะครับ โอเค ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค มีแรงดูดใช้ได้นะครับ
Fogeasy.